สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ Grand Filano เข้า 2 คันพร้อมกันเลยนะคุณผู้ชมและเป็น Grand Filano ตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะ นี่นะครับตัวใหม่ล่าสุดวิ่งน้อยทั้ง 2 คันนะฮะเดี๋ยวมาเปิดราคาเดียวกันเลยนะครับผมเอาก่อนคันนี้ก่อนนะครับผมรายละเอียดคันสีดำนะคันนี้ดำดุสวยงามเงาแวบเลยนะครับสภาพรถสภาพชุดสีเหมือนถอดมาจากป้ายแดงเลยนะฮะคันนี้เนี่ยมีของแต่งด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าจะไม่ผิดรู้สึกจะมีเซ็ตน้ำมันโช้คหน้าใหม่นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับโช้คหลัง YSS K Euro นะครับผมตัวนี้จะเน้นไปทางเน้นทางนุ่มนะครับผมนะเป็นตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ ABS เรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจ keyless นะมีที่แขวนแกงสองข้างแบบนี้วิ่งมาทั้งหมด 4,000 โลนะคุณผู้ชมเปิดหน้าใหม่ให้ดูปึ๊บ เนี่ยรู้สึกจะติดฟิล์มมาด้วยนะเนี่ย ติดฟิล์มมาด้วยรักรถมากๆนะครับ 4,400 โลเท่านั้นนะครับผมนะมีของแต่งมาด้วยสำหรับคันนี้นะครับมีปี๊บหลังไม่ใช่ปี๊บมีกล่องหลังนะครับสีเดียวกับสีตัวรถเลยเบาะเดิมๆโรงงานมีสลัก Grand Filano อยู่นะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าวิ่งน้อยจัดๆเลยนะครับเป็นตัว ABS เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะโอ้โหนี่เงาแวบเลยเห็นไหมฮะตัวนี้เนี่ยวิ่งมา 227 กิโลเท่านั้นนะครับผม สภาพสดสภาพใหม่แต่มันมีจุดพิจารณาทั้ง2คันนะครับผมคันนี้สภาพสวยกริบเลยมีของแต่งนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบรถปี 2023 นะตัวใหม่ตัวท็อปตัวล่าสุดเลยนะครับสภาพสวยมากๆหนัง เบาะนะครับผมเลียนแบบ Alcantara จะออกด้านๆนิดนึงนะครับแต่เป็นหนังเทียมแบบตามสไตล์รถมอเตอร์ไซค์นั่นนะฮะไม่ค่อยมีใครใช้หนังแท้ก็หรอกนะครับเพราะว่าต้องเจอแดดด้วยนะครับอันนี้มันจะทนกว่าจับหลังเดิมนะครับผมสวยๆสภาพรถถือว่าดีเยี่ยมเรียกว่าเกือบจะ 100% เลย 95% บวกๆได้แน่นอนมีของแต่งเล็กๆน้อยๆอย่างนี้โอ้โหสวยนะใช้ได้เลยนะครับส่วนอีกคันหนึ่งนะครับผมตัวนี้200โลแทบไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับขนาดมือลิงยังไม่เคยปรับเลยนะฮะเบรกเหลือตึบตับนะครับถ้อยเสียสวยๆนี่มาดูหน้าดิสเบรกกันนะครับนี่ฮะหน้าดิสเบรกใหม่ใสกิ๊กเลยคุณผู้ชมหัวน็อตใสกิ๊กนี่ดูหน้ายางเห็นไหมฮะ200 โลไม่ต้องเป็นแบบนี้นะครับคุณดูดิคีบกลางยางมันยังไม่หายไปไหนเลยอ่ะ นี่นะฮะคีบกลางยางของตัวรถนะครับยังอยู่เลย200 โลแท้นะครับแต่คันนี้มีจุดพิจารณาคือมันเป็นสีเทาด้านนะครับมันก็มีกระดำกระด่างบ้างจากการจอดแล้วแบบมีน้ำฝนมีอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็มีริ้วมีรอยบ้างตอนมัดรถมาอันนี้น่าเสียดายมากเลยนะครับนิดๆหน่อยๆแต่เดี๋ยวราคาพิเศษไปแน่นอนผมถึงจับมาเป็นสองคันนี้มาเป็นราคาเดียวกันเลยนะครับมีเนี่ยมีรอยลายน้ำบ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะผมว่ามันโอเคนะฮะเครื่องมันดีอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาขายแบบราคาแบบถัวๆกันไปนะครับถัวๆกันไปโคมหน้าไม่มีแตกรถสวยนะครับโดยหลักโดยรวมใน 90% บวกๆแน่ๆนะฮะเพียงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสีดำด้านไอ้สีเทาด้านนะครับมันก็อาจจะขึ้นคราบขึ้นลายอย่างเงี้ยได้ง่ายบางคนเอาไปปัดขึ้นเงาเลยก็มีนะครับผมมันก็สวยไปอีกแบบนะฮะจำ XSR ได้ไหมมันมี XSR คันหนึ่งสีเทาพอไปปั่นขึ้นเงาปุ๊บสวยเลยนะครับอันนั้นก็มีแต่ถ้าเกิดสำหรับในกรณีที่ คุณอยากได้รถสวยเลยคันนี้คือสวยเลยแต่วิ่ง 4,000 โลนะครับผมนี่นะฮะ Grand Filano ทำไมถึงได้รับความนิยมนะฮะคือตัว Grand Filano เนี่ย <coughs> นะครับมันพิสูจน์ตัวเองมาหลาย gen แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ gen แรกที่มีปัญหาเรื่องใต้ท้องมันเตี้ยเกินไปใครใช้ gen แรกจะรู้อยู่จะผ่านลูกระนาดแต่ละทีเสียวสันหลังวุบวาบนะครับพอเป็น gen ที่2ปุ๊บสูงขึ้นนะครับผมขี่ดีขึ้นตัวนั้นเปี้ยงป้างดังกระฉูดอัตราบริโภคน้ำมัน50 โลลิตรและยังออก generation ที่รองรับ E85 มาให้ด้วยนะครับคือใช้งานน้ำมันได้แบบทุกอย่างเลยจริงๆนะฮะถ้าไม่ใช่ดีเซลคือใช้ได้แบบทุกอย่างที่ปั๊มมีให้เติมเลยนะฮะจนกระทั่งพัฒนามาเป็นไฮบริดตัวก่อนหน้านี้นะครับผมตัวนั้นก็เรียกว่าดังกระฉูดเหมือนกันนะครับคนใช้งานเยอะมากๆนะฮะ จนสุดท้ายนะครับผมตอนนี้นะฮะก็มาอยู่ในที่ gen ล่าสุดอย่างตอนนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่พัฒนามาสุดท้ายล่าสุดเลยเป็น Blue Core Hybrid นะครับแล้วก็มีระบบ Y Connect ด้วยนะฮะนี่ฮะตรงที่ ตรงนี้นี่เขาจะมีสติกเกอร์แบบนี้แต่คันเทาเนี่ยเขาลอกออกไปแล้วนะครับ Yamaha Motor ตอนนี้เขาเรียกว่า Yamaha Connect นะครับผมนะแต่ผมเรียกกันสั้นๆเหมือนสมัยแรกที่มันออกมาคือ Y Connect นั่นเองแข่งเครื่องสวยทั้งคู่นะครับผม สะอาดเงางามนะครับผมนี่คันนี้เช่นเดียวกันคันนี้มีปรับเบรกไปบ้างแล้วนะครับนิดนิดหน่อยๆตามสไตล์รถ 4,000 โลนะมาดูของคันดำกันบ้างว่ามีอะไรกันบ้างใต้เบาะนะครับผมปึ๊บ มีระบบ Stop Start System มาด้วยนะ ไม่พูดไม่ได้เลย มันจะคล้ายๆ idling stop นั่นแหละ แต่มันใช้เวลา 5 วินาที แล้วก็มันจะมีเงื่อนไขในการใช้งานเนี่ย ก็คือต้องความร้อนขึ้นประมาณนึงอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ หัวน็อตยังไม่มีแบบแต้มยังไม่หลุดเลยว่างั้นดีกว่านะครับ เล่มพร้อมชุดโอนครบรถบ้านมือเดียว อันนี้มี book service อยู่ภายในนี้ด้วยนะครับ คู่มือก็อยู่ภายในนี้ด้วยนะฮะ เอาไปให้ด้วย นี่ใต้เบาะเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะครับ แล้วมีไฟส่องข้างใต้เบาะด้วย เวลากลางคืนเนี่ยคุณหากุญแจหาของเนี่ยไฟตัวนี้ช่วยคุณได้มากนะครับเนี่ยไว้กันหมวกกันน็อกหนึ่งใบได้ยังมีพื้นที่ให้ใส่ gadget ได้อีก เท่านั้นไม่พอ สวิตช์แบตอยู่ตรงนี้ครับ ง่ายดายมากๆนะครับผมไปดูอีกคันกัน คันนี้จุดพิจารณาอีกหนึ่งข้อนะครับผมก็คือรอเล่มนิดนึงแต่ไม่น่าจะนานนะครับผมตัวนี้นะฮะเพิ่งไปปิดยอดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้อาจจะน่ารำคาญสักนิดนึงผมว่าถอดไปเลยดีกว่านะครับคือจริงๆอ่ะมันมีเบาะตรงนี้อยู่แล้ว อันนี้พี่แกเอามาใส่เพิ่มนะครับถอดไปเลยดีกว่านี่ไม่ติดแล้วเห็นไหมอ่ะตัวนี้นะครับผมมี book service อะไรอยู่ในนี้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่านี่เป็นสัญญาซื้อขายนะครับผมพวกเล่มชุดโอนนะครับตามหลังมาทีหลังใครที่ติดตาม Wolfper Bike มาดีจะทราบกันรู้อยู่แล้วนะฮะว่าเล่มเนี่ยได้ทุกคันทุกอันทุกวันอยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยมีการปิดยอดกัน ปิดเคลียร์ค่าใช้จ่ายกันนะครับก็จะต้องใช้เวลาในการรอเล่มนิดหนึ่งนะครับเล่มมันจะไม่ได้ออกในทันทีที่เราปิดยอดค้างชำระนะฮะเขาจะต้องไปเปลี่ยนชื่อไปโอนไปอะไรให้เสร็จสรรพเป็นชื่อเจ้าของเดิมก่อนนะครับแล้วก็จะส่งมาให้ที่ร้านเรา
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม ก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ID Line นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วกดเลือกค้นหามีให้เลือก2อย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ID Line นะครับผมคุณแค่พิมพ์ at นะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย W635 แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
โอเคนะครับผม2คันนี้สภาพสวยๆเลยเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่สีดำกันก่อนนะปึ๊บ ปึ๊บ นี่แล้วก็กำสตาร์ท โอ้โหนิ่มๆเลยนะฮะทีเดียวติดเลยนี่ติดแล้วนะ ไม่ต้องใช้ไดสตาร์ทนะครับ นี่ อ่ะระบบไฟ นี่ครับติดครบ ไฟท้ายก็ติดนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกติดครบหมดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายติด ไฟสูงไฟต่ำ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวขวาติดครบแต่ดังนะครับผมอ่ะโอเคขออนุญาตดับเครื่อง ปึ๊บมาที่อีกคันหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะ กดเรียกกุญแจปั๊บเบิดปุ๊บจับท่อไอเสีย นี่เครื่องเย็นๆแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ มาสตาร์ทกันเลยดีกว่า นี่ครับทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเหมือนกันนะครับผมนี่เลี้ยวขวา ติดนะครับผม นี่ไฟท้ายติดไฟเบรกครบนะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายติดครบหมดนะครับเลยไฟเลี้ยวนะ นี่ปุ๊บขวาซ้ายติดครบหมด Daytime Running Light ไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับผม โอเค บิดให้ดูมีควันขาวไหม นี่โอ้โหเครื่องนิ่มๆคุณดูมือผมนะ นี่เครื่องนิ่มๆเลยนะครับอ่ะแล้วก็ดูนี่ฮะ feeling การกดปุ่มแต่ละปุ่มนะครับพรีเมียมมากๆนะฮะนี่นะครับกดกึกกดกัดเด้งกลับตลอดนะครับผมไม่มีหลวมสั่นคลอนนะครับไม่มีงานย้อมแมวนะฮะเห็นไหมฮะไม่แท้ทุกคันนะครับผมอ่ะจะบอกว่าคันเทาเนี่ยพอมันเข้าคู่กับ ไอ้กระเป๋าเนี่ยนะโอ้โหสวยอะสวยเลย นะครับนี่ให้ดูนะรอบคันส่วนคันดำใครชอบดำดุนะก็ใช้ได้นะครับผมมีของแต่งมาแล้วด้วย ใครชอบสไตล์นี้เลือกสรรกันได้เลยมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะครับผมตัวนี้2คันนี้นะครับผมเปิดราคาไปแค่เพียง 59,900 บาทได้ตัวท็อป ABS 2023 ใหม่ล่าสุดทั้งคู่ตัวหนึ่ง200 โลตัวหนึ่ง 4,000 โลแต่มีของแต่งนะครับผม 59,900 บาทช้าอดแน่นอนผมบอกเลยนะฮะรถวิ่ง200 โลอย่างเงี้ยปี 23 อย่างเงี้ยหรือวิ่ง 4,000 โลอย่างเงี้ยนะครับมี 6 กว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยมัน 7 ไปแล้วนะครับผมมันมี 6 กว่าแน่นอนนะฮะในสำหรับมือ2นะครับไอ้7ที่ว่านี่คือราคา Official นะผมไม่ได้หมายถึงราคารวมปั่นแล้วนะครับผมนะแล้วถ้าเกิดคุณผ่อนคุณเสียดอกอีกต้องเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีทุนทรัพย์นะครับแล้วหามือ2ไว้ใช้งานสภาพดีๆนะครับ Grand Filano 2คันนี้ตอบโจทย์คุณได้แน่นอนนะครับแล้วเป็นตัว ABS ตัวท็อปสุดนะครับเครื่องดีด้วยนะฮะพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับผม 59,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับ500 บาทส่งตรงถึงหัวกระไดหน้าบ้านเลยนะครับผมอยู่จังหวัดอะไรก็โทรมาคุยนะฮะบริการที่2ตรวจเช็คสกรีน20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับผมตรวจเช็คให้เท่านั้นไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทั้ง2คันแต่คันสีเทามัน200 โลแท้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอครบ1,000 โลอย่าลืมไป run-in ด้วยนะครับผมเพราะว่าการ run-in เนี่ยเราจะเอาเศษตะกรันจากการผลิตเนี่ยออกได้ดีกว่านะครับผม1,000 โลไป run-in สักทีหนึ่งนะฮะ100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ อันนี้คือบริการที่ 2 ตรวจเช็ค 20 จุดและถ่ายของเหลวให้ บริการที่ 3 นะครับผมรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองเลยนะครับ จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว 3 บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 59,900 บาท จะบอกว่าตัว STD Standard ก็ 50,000 กว่าแล้วนะ คุณได้ ABS จะบอกว่า ABS เนี่ยคุณซื้อแยกต่างหากเนี่ยเป็นหมื่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีงบเลือก ABS ไปเลยดีกว่า เพราะราคามันห่างจาก Standard นิดเดียวเท่านั้น และคู่แข่งตรงตัวของเขาคือ Giorno นะครับผม ของตัวนี้มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ใครที่เชื่อมั่น รถที่ออกมาหลาย gen แล้วว่าไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนต้องการใช้งานทนทนเลือก Grand Filano ใครที่ชอบความสดใหม่ของแปลกแหวกแนวเลือก Giorno นะครับผมเรามีขายทั้ง 2 รุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นขายได้หมดทุกรุ่นไม่มีเชียร์คันไหนมากกว่ากันนะครับ แต่วันนี้ Grand Filano เข้ามาแล้ว 2 คัน จับจองให้ทัน จับจองให้ไว อึดๆถึกๆทนๆ ใช้ยาวๆแน่นอนนะครับผมวันนี้ก่อนจะจากกันนะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ 064-636-3635 จองก่อนได้ก่อนเลย ช้าอดแน่นอนนะครับ มีแค่ 2 คันนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ แล้วก็ ID Line ผม @w635 นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะขายรถได้ราคาสูงๆ สแกน QR Code มาได้เลยครับคุณผู้ชมครับ หรือ add ไลน์ @w635 @ 1ตัวตัวพิมพ์เล็กนะครับ @w635 แค่นี้เลยนะครับ add ไลน์แล้วก็ส่งรูปรอบคันมาได้เลย เดี๋ยวเราประเมินราคาให้นะครับผมนะแล้วก็ Facebook Fanpage อย่าลืมติดตามไว้ด้วยได้เลยนะฮะ เราจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนถูกตาต้องใจคันไหน ทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ